ฝรั่งมีเหตุผลเข้ากับธรรมวินัย แม้ท่านจะกลับมาเมืองไทยแล้ว แต่ชาวอังกฤษผู้สนใจจำนวนมากอยากนิมนต์ให้ท่านเดินทางไปแสดงธรรมอีก ท่านพูดในเรื่องนี้ว่า ท่านก็ชราภาพมากแล้ว ไม่สะดวกต่อการเดินทางเหมือนก่อน ท่านรู้สึกชื่นชมฝรั่งชาวอังกฤษว่า เขามีความสนใจ ใคร่รู้ในเรื่องจิตภาวนา และพยายามปฏิบัติกันจริงๆ ท่านเล่าเพิ่มเติมว่า คราวที่ไปประเทศอังกฤษ ทีแรกก็ไม่ค่อยมามากนะ ชาวอังกฤษ คนไทยก็มามาก ชาวอังกฤษก็ไม่มากนัก ไปไปมามาก็หนาเข้าหนาเข้า สุดท้าย เลยมีแต่พวกฝรั่งเต็มหมดเลย เวลามานั่งอยู่นี้ เหมือนผ้าพับไว้นะ ใครก็เหมือนกันหมด เราก็เสียดาย เราไม่ได้ภาษาอังกฤษ ก็ต้องผ่านล่าม ท่านปัญญาเป็นล่าม เวลาเขาถามปัญหามา เราก็ตอบ ท่านปัญญาก็ตอบแทนเรา ไปดูแล้วน่าสงสารมาก มาทุกวัน พอ6 โมงเย็นเขาก็เริ่มมา เราก็พานั่งสมาธิ30 นาที ทุกวันทุกวัน จากนั้นเราก็อบรมอีกประมาณ30 นาที ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ ปี 2517 น่าสงสารมาก บางราย เขามาแรกๆ เขามาสังเกตการณ์ ทีนี้ไม่ได้เลยมาอยู่ไม่ได้ คำว่าสังเกตการณ์เลยหายหมดเลย ไม่ได้มาอยู่ไม่ได้ อยากมาเป็นกำลัง ก็เลยสนใจทางด้านธรรมะไปเลย พูดความจริง พวกฝรั่ง เฉพาะอย่างยิ่งประเทศอังกฤษนี้ รู้สึกมีเหตุมีผล มีหลักมีเกณฑ์ กับธรรมวินัยนี้เข้ากันได้เป๋งเลยทีเดียว อย่างที่เราไปอยู่นั้นไม่นานนัก โถ น่าสงสารเหมือนกันนะ ฝรั่งร้องไห้มีเหรอ เรายังไม่เคยเห็น ร้องไห้เรื่องอรรถเรื่องธรรมนะ นี่เห็นแล้ว เห็นต่อหน้าต่อตา ก้มหน้าปั๊บนี่ น้ำตาร่วง น้ำตาร่วง พอครูบาอาจารย์จะจากไป มานี่หนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวัน เก้าอี้นี่ไม่มีความหมายนะ นั่งแทรกกันเต็มไปได้หมด เลยไม่ถือกัน เอา นั่งยังไงนั่งเลย แทรกกันไปหมดเต็ม นี่ถ้าหากว่าศาสนาพุทธเรานี้ เป็นผู้มีหลักศาสนาจริงๆประจำใจ ทั้งภายนอกภายในแล้ว ชาวอังกฤษนี่ล่ะ ดีไม่ดีจะเป็นเจ้าของศาสนาพุทธเราด้วยซ้ำไป เพียงไปเท่านั้นก็รู้ ศาสนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ธรรมดา หนาแน่นขึ้นทุกวันทุกวัน เขาพอใจในการตอบปัญหา คนหนึ่งเป็นคนถาม เราก็ตอบจนหายข้องใจ เขาพอใจการตอบปัญหามาก ชาวอังกฤษก็หัวเราะเก่งเหมือนกันนะ หัวเราะไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ อย่าว่าฝรั่งร้องไห้ไม่เป็น ฝรั่งหัวเราะไม่เป็น ฝรั่งร้องไห้เป็น หัวเราะเป็น เห็นแล้วเราเห็น เวลาปัญหาใส่ปั๊บนี่ คือมันถูกอย่างถนัดว่างั้นเถอะ ใส่ปั๊บนี่หัวเราะเอิกอาก มันถูกใจ เข้าใจหรือเปล่า ตอบปัญหา มันหากมีแหละปัญหา ก็เหมือนกันกับเรา เพราะความเป็นอยู่ของจิตมันเหมือนกัน ที่เรียกว่าชาตินั้นชาตินี้ มันเอาชื่อเอานามไปตามลักษณะเฉยๆ รูปร่างกลางตัว ลักษณะอย่างนั้น ชื่อว่าชาตินั้นๆเฉยๆ ก็คน หลักของคน หลักของกรรมมีอยู่ เสมอกันหมด อันนี้ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน คำว่าคนเท่านั้น ก็ครอบไปหมดแล้ว หลักของกรรม กรรมดีกรรมชั่วมีเหมือนกันหมด